ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยความยินดียิ่ง กศน.ตำบลละหานนา ตั้งอยู่ที่วัดเรไร บ้านหนองแวงห้วยทราย ตำบลละหานนา อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น มีโครงสร้างการบริหารงานบุคลากร เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง นางวาสนาฤทธิหงษ์ หัวหน้ากศน.ตำบล สอง นายธนายุทธชุ่มนาเสียว ครูกศน.ตำบล สาม นางสาวดำรัสสิริคำปัน ครูศูนย์การเรียนชุมชน และ สี่ นางสาวภคภักดิ์แสนลำ ครูศูนย์การเรียนชุมชน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ได้ดำเนินการรายงานข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกศน.จังหวัดขอนแก่น ตัวชี้วัดที่สาม มีความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ มีนักศึกษาทั้งหมดจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน โดยแบ่งเป็นระดับประถมศึกษา สามสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น แปดสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะเข้าสอบปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ตัวชี้วัดที่สี่ จำนวนร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ย้อนหลังสี่ภาคเรียน คาดว่าจะจบคิดเป็นร้อยละห้าสิบ ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่าจะเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ตัวชี้วัดที่หก จำนวนร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับที่มีผลการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ขึ้นไป คาดว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้า ตัวชี้วัดที่เจ็ด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเกินกว่าเป้าหมายทั้งหมด สี่ โครงการ ตัวชี้วัดที่แปด ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง นำความรู้ไปใช้ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ตัวชี้วัดที่เก้า มีจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่สิบ มีกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน สอง กิจกรรมหนังสือดีมีให้อ่าน สาม กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น และ สี่ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โดยเข้าร่วมประชุมวางแผนการดำเนินงาน ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรม เช่น กิจกรรมทำกระถางจากยางรถยนต์ เป็นวิทยากรในการผลิตอาหารสัตว์ การทำมันหมักยีสต์ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สิบสอง มีผลการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน หรือที่ได้รับมอบหมาย จำนวน สิบห้า โครงการ เช่น โครงการอบรมหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุ โครงการดิจิทัลชุมชน โครงการ Smart Oni เพื่อสร้าง Smart Farmer และโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สิบสาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ดี สามารถเป็นแบบอย่างได้ คือ ผลการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบ ให้ประชาชนที่ได้มาศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่อยอดอาชีพได้ กศน.ตำบลละหานนา จะดำเนินงานขับเคลื่อนกลุ่มเป้าหมายที่รับผิดชอบ อย่างสุดความสามารถ และพัฒนานักศึกษาประชาชนให้เกิดการเรียนรู้ เท่าเทียม มีคุณภาพต่อไป